สวัสดีชาวราศีมีนและชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านนะครับ คลิปนี้ The White Tarot ก็จะมาทำนายดวงประจำเดือนธันวาคม พศ 2563 นะฮะสำหรับคลิปทำนายดวงประจำปีปีใหม่ 2564 ทุกท่านสามารถรับชมได้แล้วที่เพลย์ลิสต์ดูดวงประจำปี 2564 หรือตามไปที่ลิงก์ที่แปะไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม เอาละฮะสำหรับชาวราศีมีนนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำนายดวงกันประจำเดือนธันวาคมนี้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจะมีข่าวดีโชคดี หรือเรื่องใดๆที่คุณควรจะต้องโฟกัสหรือเตรียมตัวรับมือเอาไว้กันด้วยนะครับ เริ่มแรกนะครับด้วยไพ่ Queen of Cup นะครับ Queen of Rods นะครับหรือราชินี ไม้เท้านะครับราชินีถ้วยราชินีถือไม้เท้าและก็ The Empress นะครับ มีไพ่ที่เป็นบ่งบอกถึงความเป็นแม่บอกถึงความเป็นผู้หญิงขึ้นมาถึง3ใบเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็มีไพ่6ถ้วยนะครับ ต่อไปนะฮะเป็นไพ่10ดาบครับไพ่ The Hierophant อัศวินเหรียญ ไพ่7เหรียญนะครับ ไพ่7ไม้เท้าและไพ่3ถ้วยนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนชาวราศีมีนนะในเดือนธันวาคมนี้คุณยังเป็นคนที่ใช้ความรู้สึกใช้ใจใช้อารมณ์ในการกำหนดชีวิตในการดำเนินชีวิตในการทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงาน หรือเรื่องความรักก็ตาม นะ และในเรื่องครอบครัวโดยเฉพาะในเรื่องของครอบครัวเนี่ยคุณจะเป็นคนที่ ใช้ความรู้สึกใช้ความ เรียกว่ามีความเป็นแม่มีความที่ดูแลบริวารดูแลคนในบ้านคนในครอบครัวได้เป็นอย่างดีมากนะฮะ แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือคุณจะค่อนข้างจู้จี้จุกจิกและขี้บ่น มากเกินไปหรือในช่วงนี้มีหลายเรื่องหลายอย่างที่มันทำให้คุณต้องบ่นทำให้คุณต้องจี้ทำให้คุณต้อง กดดันคนในครอบครัวโดยเฉพาะบริวารสามีและลูกของคุณนะฮะ ก็เลยจะมีเรื่องที่แบบทำให้ เรียกว่าผิดใจกันเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นมาบ้างแต่โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะครับในด้านการงานนะในด้านการงานสำหรับชาวราศีมีนเริ่มต้นเนี่ย มีไพ่ราชินีขึ้นมาถึง2ใบยังมีไพ่ The Empress ขึ้นมารวมถึงไพ่6ถ้วยตรงนี้ด้วยคุณอาจจะได้รับข่าวสารดีๆข่าวดีข่าวสารดีๆจากเพื่อนร่วมทีมเจ้านายเก่าโดยเฉพาะเจ้านายเก่าผู้บังคับบัญชาคนเก่าเพื่อนร่วมงานคนเก่าที่อาวุโสกว่านะฮะชวนกลับไปทำงานกลับไปร่วมทีมกลับไปร่วมโปรเจกต์ด้วยในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับหรือสำหรับคนที่รอการโปรโมทรอการแต่งตั้งรอการเลื่อนขั้นหรือรอการโยกย้ายอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องเข้าไปพบเจอไปคุยกับผู้ใหญ่เนี่ยในเดือนธันวาคมเนี่ยจะประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีครับในเรื่องการงานเนี่ยจะมีข่าวดีจะมีการนำพาสิ่งดีๆกลับมาให้คุณสำหรับชาวราศีมีนตั้งแต่ต้นเดือนเลยตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่15นะฮะแต่พอหลังจากวันที่ 16 ธันวาเป็นต้นไปจนถึง 31 ธันวาคมเนี่ยต้องระวังในเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดด้วยนะสำหรับถ้าใครมีค่าผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตแล้วก็ยังจะสร้างหนี้ใหม่ซึ่งเป็นหนี้ก้อนใหญ่เนี่ยอาจจะเกี่ยวพันกับคนในครอบครัวโดยเฉพาะบุตรทายาทนะฮะหรือบริวารเกี่ยวกับคนในครอบครัวมันมีไพ่หลายหลายใบนะมีไพ่ The Empress มีไพ่ราชินีถ้วยมีไพ่ผู้ใหญ่อย่าง The Hierophant แล้วก็มีไพ่3ถ้วยขึ้นมาตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าทำคลอดค่ารักษาพยาบาล แล้วก็มีไพ่10ดาบตรงนี้ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยทั้งของตัวเองและในเรื่องของคนในครอบครัวมีเกณฑ์ที่จะมีค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่เกี่ยวกับคนในครอบครัว ต่างๆคือโดยต่างๆเนี่ยโฟกัสไปที่คนในครอบครัวเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยก็ขอให้คุณเตรียมตัวแล้วก็วางแผนเอาไว้ทุกอย่างเอาไว้ให้ดีด้วยนะครับส่วนในเรื่องการงานเนี่ยจะมีการได้เข้าพบเข้าคุยกับผู้ใหญ่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะฮะรวมถึงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายต่างๆการย้ายไป ประจำสาขา ไปจำออฟฟิศต่างจังหวัดถ้ามีนะถ้าใครที่ออกขอย้ายไปประจำออฟฟิศต่างจังหวัดเพื่อที่จะไปอยู่ใกล้บ้านใกล้ครอบครัวใกล้คนรักมากขึ้นเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะครับแล้วส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ย รายได้ส่วนใหญ่เนี่ยมาจากการทำงานมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองนะฮะคุณเป็นคนหาด้วยตัวคุณเองแล้วในเรื่องภาระต่างๆค่าใช้จ่ายต่างๆชาวราศีมีนยังคงต้องเป็นคนเดียวที่ต้องแบกรับหรือเป็นคนที่ต้องบริหารเหมือนกับว่าคุณนะเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นหัวหน้าสำนักงานนะฮะหรือคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวทำการค้าขายใดๆเนี่ยก็จะเป็นเดือนที่คุณจะค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อยมีหลายเรื่องที่คุณจะต้องบริหารจัดการและต้องใช้ความเด็ดเดี่ยวเข้ามาจัดการทุกอย่างให้มันอยู่ในระเบียบอยู่ในกฎอยู่ใน กติกาที่คุณกำหนดเอาไว้นะฮะ ดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องโฟกัสและเข้ามาดูตรงนี้อย่าง เต็มที่ ลูกน้องและบริวารให้ความช่วยเหลือให้ความร่วมมือดีนะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการทำกิจการส่วนตัวต่างๆเนี่ยให้ความร่วมมือดีให้ความเคารพคุณดีแล้วก็คุณยัง คงเป็นคนที่เป็นที่พึ่งของคนรอบข้างด้วยนะครับมีหลายคนที่รอหวังพึ่งคุณอยู่ดังนั้นเนี่ยก็ทั้งในเรื่องการเงินนะมีใครอาจจะมีใครมาเข้ามาหยิบยืมเข้ามาขอความช่วยเหลือได้ในตรงนี้ก็ลองพิจารณาดูจากตามความเหมาะสมนะครับ ในเรื่องของความรักเนี่ยไพ่ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะแต่ว่าจะโชว์ถ้าเป็นในเรื่องของความรักจะเป็นในลักษณะที่ คนรักเก่าเข้ามาวนเวียนหรือเข้ามาติดต่อมากกว่านะครับในช่วงต้นเดือนนะต่อไปมาโฟกัสกันที่ในเรื่องการงานของชาวราศีมีนกันบ้างว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรกันบ้างอย่างที่พูดไปเมื่อกี้จะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างสูงจะมีการได้พบเจอกับผู้ใหญ่แล้วจะส่งผลยังไงกับชาวราศีมีนในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้บ้างนะฮะมาดูกันเลยครับ สำหรับดวงปีใหม่เข้าไปรับชมได้แล้วนะฮะเข้าไปตามลิงก์ที่แปะไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะฮะลิงก์ playlist ดูดวง 2564 นะครับ การงานของชาวราศีมีนนะ งานของคุณเนี่ยค่อนข้างจะหนักนะสำหรับคนที่ทำงานประจำทำงาน ประจำทำงานรับราชการทำงานออฟฟิศเนี่ยนะฮะงานค่อนข้างจะหนักไพ่ตัวตนของคุณที่เปิดขึ้นมาได้เป็นไพ่เก้าไม้เท้าดังนั้นเนี่ยภาระและหน้าที่ที่คุณต้องรับผิดชอบโดยเฉพาะคนที่ต้องเป็นหัวหน้างานเป็นหัวหน้าโปรเจกต์คนที่ต้องคุมงานคนที่เป็นระดับ supervisor ขึ้นไปนะครับเป็น supervisor เป็น senior เป็นผู้จัดการอาวุโสเป็นผู้จัดการขึ้นไปเนี่ย คุณมีหลายเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณจะต้องจัดการและจะต้องแบกรับแต่คุณจะสามารถดูแลเรื่องเหล่านี้ได้ดีแต่คุณจะต้องเหนื่อยนิดนึงไม่มีอะไรที่จะราบรื่นและเป็นไปตามความคิด เรา ได้ทุกอย่าง แต่ว่าในส่วนของผลประโยชน์ที่จะได้จากการทำงานนะฮะในตำแหน่งการงานของคุณเป็นไพ่ The Queen of Pentacles ดังนั้นเนี่ยทั้งตัวคุณเอง performance ของงานผลงานที่คุณทำในเดือนธันวาคมนี้ในเดือนที่ผ่านมาและจนถึงเดือนธันวาคมนี้ตลอดทั้งเดือนจะส่งผลอย่างดีต่อฐานะการงานของคุณรวมถึงการเงินของคุณด้วยอาจจะมีรายรับพิเศษเข้ามาจากการทำงานอาจจะมีรายได้พิเศษเข้ามาจากการทำงานด้วยเหมือนกันหรือมันจะส่งผลให้คุณได้รับการประเมิน ไปในตำแหน่ง ที่ดีขึ้นที่สูงขึ้นได้เงินเดือนที่สูงขึ้นด้วยเป็นต้นสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวทำการค้าขาย ธุรกิจ ที่เกี่ยวกับการคมนาคมที่ธุรกิจที่เกี่ยวกับ ที่ คุณจะต้องไปติดต่อลูกค้าจะต้องไปพบเจอลูกค้ามีการเดินทางอยู่บ่อยๆเนี่ยใดๆก็ตามเนี่ยจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีแล้วเป็นเดือนที่คุณจะได้รายรับเข้ามามากได้รับออเดอร์เข้ามามากออเดอร์เยอะมากๆจนทำให้คุณยุ่งจนไม่มีเวลาไปดูแลตัวเองแล้วรวมถึงได้ใช้เวลา อยู่กับครอบครัวด้วยสักเท่าไหร่แต่ว่าจะเป็นเดือนที่ทำรายได้เข้ามาให้คุณค่อนข้างเยอะค่อนข้างดีมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาด้วยนะมีไพ่ The Ace of Swords ไพ่หนึ่งดาบตรงนี้หมายถึงโอกาสใหม่ๆความท้าทายใหม่ๆที่จะเข้ามาแล้วก็มีไพ่ Page of Pentacles ก็หมายถึงว่าในเรื่องการงานเนี่ยก็จะมีข่าวดีทั้งในเรื่องของรายได้และในเรื่องของการโปรโมทการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะครับ สำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศทำงานประจำทำงานรับราชการเนี่ยผู้ใหญ่จับตาดูอยู่ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะฮะ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องการเงินกันบ้างนะว่าการเงินของชาวราศีมีนในเดือนธันวาคม 63เนี่ยคุณจะมี เขาเรียกว่าโชคลาภความเปลี่ยนแปลงหรือเรื่องที่คุณต้องโฟกัสเรื่องที่คุณต้องเตรียมตัวระวังเอาไว้อย่างไรบ้างนะครับในเรื่องการเงิน3เหรียญครับ4ดาบ The Hermit นะฮะแล้วก็ไพ่ King of Rods หรือราชาไม้เท้านะครับ คุณอาจจะต้องเป็นที่พึ่งให้กับคนรักหรือสามีหรือ ภรรยาของคุณนะสำหรับชาวราศีมีนในเรื่องของการเงินเนี่ยการเงินของคุณค่อนข้างมั่นคงมากคุณได้ไพ่ตัวตนในตำแหน่งตัวตนทางด้านการเงินของคุณเนี่ยเป็นไพ่สามเหรียญไพ่สามเหรียญนอกจากสมัยถึงด้านสถาปนิกงานด้านสถาปนิกเกี่ยวกับเรื่องการสร้างรากฐานมั่นคงการสร้างบ้านการต่อเติมบ้าน ในด้านการเงินก็เหมือนกับการสร้างฐานะความมั่นคงซึ่งจะบ่งบอกว่าชาวราศีมีนเนี่ยเจ้าชะตาเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถในการหาเงินค่อนข้างสูงแล้วก็เป็นคนที่มีเงินเก็บเป็นคนที่มีทรัพย์สินเป็นคนที่ สร้างฐานะมา ได้ในระดับหนึ่งแหละทำให้คุณมีความมั่นคงเป็นอย่างมากแต่ในเรื่องโชคลาภเนี่ยยังคง หลุดลอยอยู่ยังคงไม่มั่นคงในเรื่องของการโชคลาภเรื่องของการเสี่ยงดวงก็ดีหรือการลงทุนในหุ้นในกองทุนอะไรต่างๆก็ดียังคงไม่ เป็นจังหวะที่ดีในการลงทุนเพิ่มเติมเท่าไหร่นักนะฮะมีไพ่สีดาบขึ้นมาตรงนี้คุณยังต้องพักไปก่อนและยังมีไพ่ The Hermit เข้ามาด้วยต้องระวังในเรื่องของคนที่เข้ามาหยิบยืมหรือการให้ความช่วยเหลือการค้ำประกันให้กับคนอื่นด้วย พลังงานของไพ่เนี่ยขึ้นมา ตามนี้ ต้องการจะแนะนำว่าให้ชาวเจ้าชะตาชาวราศีมีนทั้งหลายเนี่ยเก็บ อดออมไว้มากกว่าใช้จ่ายหรือให้คนอื่นหยิบยืมนะแต่ว่าคุณก็มีเกณฑ์ที่จะถูกคนหยิบยืมซึ่งก็ไม่เป็นใครที่ไหนได้นะฮะเป็นคนใกล้ตัวของคุณเองนั่นคือสามีหรือภรรยาคุณเองคุณจะต้องมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายไปกับสามีหรือภรรยาหรือให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงินแก่ทางด้านครอบครัวนะฮะดังนั้นเนี่ยก็บริหารวางแผนเอาไว้ให้ดีจัดการเอาไว้ให้ดีนะครับจะได้ไม่มีปัญหาในอนาคตเนาะ ส่วนในเรื่องการเสี่ยงดวงต่างๆก็พักๆไว้ก่อนช่วงนี้ยังไม่ใช่ช่วงที่ดีสำหรับการเสี่ยงดวงอาจจะทำให้มีรายได้เพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับต่อไปมาโฟกัสกันในเรื่องของความรักกันบ้างนะฮะความรักมาเริ่มต้นกันที่คนโสดกันก่อนคนโสดจะมี โอกาสได้พบเจอกับใครใหม่ๆที่ถูกใจหรือไม่รวมถึงคนที่เข้ามานี้จะมีลักษณะเป็นอย่างไรให้คุณหรือให้โทษอย่างไร และคุณควรจะต้องโฟกัสเรื่องไหนแต่ระวังเรื่องไหนนะครับสำหรับคนโสด6ไม้เท้า3ดาบ ไพ่5เหรียญนะฮะแล้วก็ใบสุดท้ายเป็นไพ่2ไม้เท้านะครับ คนโสดเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนเป็นที่หมายปองสำหรับใครต่างๆมากมายนะฮะอย่างการทำนายในช่วงต้นคลิปนะครับที่ทำนายใน ดวงโดยภาพรวมในดวงทางด้านการเงินด้วยและการงานด้วยชาวราศีมีนนี่นอกจากจะมีเสน่ห์ที่รูปร่างหน้าตา แล้วนะครับยังมีเสน่ห์ในเรื่องของฐานะทางด้านการเงินด้วยในมุมมองของคนนอกคนที่เข้ามาแล้วเข้ามาหาคุณเนี่ยเขาจะมองว่าคุณค่อนข้างภูมิฐานค่อนข้างมีความมั่นคงทางด้านการเงินแล้วก็คุณดูเป็นคนที่เข้าถึงง่าย และค่อนข้างมีจิตใจดีน่าจะให้ความช่วยเหลือหรือเป็นที่พึ่งให้กับใครรอบข้างได้ รวมถึงคุณอาจจะเป็นคนที่ใจดีให้ความช่วยเหลือให้พลังงานทางด้านบวกแก่คนรอบข้างที่เขากำลังขาดอยู่นะตอนนี้เพราะไพ่ในฝั่งตำแหน่งคนรักหรือคนที่จะเข้ามามีบทบาทเข้ามาจีบคุณเข้ามาพัวพันกับคุณในช่วงนี้จะเป็นคนที่มีตำแหน่งที่ด้อยกว่าคุณ ทั้งนั้นเลยในเรื่องฐานะทางด้านการเงินดังนั้นเนี่ยคนที่เข้ามาก็มักจะหวังพึ่งบารมีหวังให้คุณช่วยเหลือค่อนข้างสูงนะคะดังนั้นเนี่ยคุณต้องใช้ วิจารณญาณใช้สติปัญญาพิจารณาให้ดีอย่างรอบคอบคนที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาอย่างจริงใจไหมหรือว่าเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์มันมีไพ่ของการเจรจาnegotiate เนี่ยไพ่2คทาขึ้นมาในตำแหน่งเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคนที่เข้ามาตรงนี้ด้วยดังนั้นเนี่ยมันจะมีเรื่องเข้ามาการหยิบยืมการขอความช่วยเหลืออย่างแน่นอนอยู่แล้วแล้วไพ่ตัวตนของคนรักคนที่เข้ามามีบทบาทตรงนี้เป็นไพ่5เหรียญด้วยดังนั้นเนี่ยเขา เป็นคนที่ขาดพูดถึงในเรื่องการเงินก่อนนะเขาเป็นคนที่ขาดทรัพยากรขาดทรัพย์สินหรือถ้าเข้ามาเขาก็ต้องมาหวังพึ่งคุณหรือในอีกในยะหนึ่งเนี่ยเขาเป็นคนที่ขาดรักเป็นคนที่ผิดหวังทางด้านความรักมานะครับแต่ว่าในไพ่ในตำแหน่งความรักของคุณตรงนี้มันขึ้นมามันเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยดีซะด้วยสิเป็นไพ่รักสามเศร้าเป็นไพ่สามดาบมันเกี่ยวกับรักสามเศร้าหรือปัญหาที่มีดังนั้นเนี่ยตามพลังงานของไพ่ที่เปิดขึ้นมาได้ถ้ามีการคบกันหรือการ คบกันกับคนคนนี้มันน่าจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เขาน่าจะนำปัญหาหรือนำเรื่องปวดใจมาให้คุณซะมากกว่าหรือมาเป็นภาระให้คุณซะมากกว่าดังนั้นต้องดูให้ดีและพิจารณาให้ดีใช้วิจารณญาณส่วนตัวนะฮะถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนดีจริงๆอันนี้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเขามีค่อนข้างจะมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาพัวพันอื่นหรือมาเพื่อที่จะหวังปอกลอกเนี่ยอันนี้ต้องระวังและต้องตีตัวออกห่างนะในช่วงนี้ชาวราศีมีนจะค่อนข้างมีเสน่ห์แล้วก็มีแรงดึงดูดต่อคนอื่นเป็นอย่างมากใครๆก็หมายปองต้องเช็คดูให้ดีด้วยนะครับมาไปกันต่อในด้านของความรักนะครับมาโฟกัสกันที่คนที่มีคู่มีแฟนและคบกันมาแล้วนะฮะจะมีข่าวดีและความสัมพันธ์ของคุณจะพัฒนาไปในอีกขั้นหนึ่ง ได้อย่างไรบ้างรวมถึงมีเรื่องอะไรบ้างที่คุณควรจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจเพื่อที่จะรับมือนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ King of Rods ครับราชาไม้เท้า The Hermit นะครับ The Hermit ขึ้นมาบ่อยมากเลยแล้วก็มีไพ่สี่ดาบนะฮะและไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่สาม เหรียญนะครับ สำหรับความรักของคนที่มีคู่โดยเฉพาะคนที่ต้องห่างเหินคนที่ต้องห่างเหินจากคนรักคนที่มีความรักทางไกลหรือคนที่ คือคบกันมาแล้วเป็นแฟนกันมาคบกันมานานหลายปีแล้วล่ะแต่ว่าด้วยหน้าที่ภาระหน้าที่การงานเนี่ยเลยต้องห่างไกลกันนะฮะ ก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาเจอกันหรือได้กลับมาพบเจอกันมาอยู่ด้วยกันคราวนี้ได้อยู่ด้วยกันยาวด้วยเป็น2ปี3ปีเลยแหละ ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ในตำแหน่งของคนรักของคุณเนี่ยคือมันค่อนข้าง ดูเฉยเมยมากนะครับเป็นไพ่สี่ดาบเนี่ยเขาอาจจะมีอาการเจ็บป่วยหรือว่ามีปัญหา ที่ทำให้ไม่สามารถมาพบมาเจอมาอยู่กับคุณได้นะครับแล้วในตำแหน่งของความรักของคุณเป็นไพ่ The Hermit ซึ่งมันเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บตัวนะฮะถ้าตีในอีกนัยยะหนึ่งนะผมมองว่ามันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ยังไม่ official นะยังไม่ได้เปิดเผยยังไม่ได้ เขาเรียกว่ายังไม่ได้ opening ยังไม่ได้ออกมาเปิดต่อคนรอบข้างว่าเนี่ยเรากำลังคบหาดูใจกับคนนี้มา นานแล้วนะแต่ว่าในเดือนธันวาคมนี้มันมีไพ่3เหรียญขึ้นมาตรงนี้ซึ่งมันเป็นไพ่เกี่ยวกับการสร้างครอบครัวสร้างความในด้านความสัมพันธ์ก็คือการสร้างความสัมพันธ์สร้างความมั่นคงขึ้นในเรื่องของความรักเนี่ย มันก็ขอพยากรณ์ว่ามีแนวโน้มมีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงที่คุณกับเขาเนี่ยจะออกมาเปิดเผยความสัมพันธ์ต่อสาธารณชนนะแล้วก็จะได้รับการยอมรับคือมาเปิดตัวคนนี้เป็นแฟนกันอะไรเงี้ยคบกันก็คือมีการพัฒนาทางด้านความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้นถ้าใครที่คบกันมานานแล้วก็ยังไม่ได้เปิดเผยความสัมพันธ์หรือว่ายังไม่ได้ Official ยังไม่ได้ ตกลงเป็นแฟนกันอย่างเป็นทางการในเดือนธันวาคมนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อไปเป็นแฟนกันไปเป็นคนรักกันอย่างถูกต้องอย่างเป็นทางการนะฮะแล้วก็ทุกคนก็รับรู้นะครับ ต่อไปมาเป็นในเรื่องของครอบครัวกันบ้างนะฮะสำหรับชาวราศีมีนเจ้าชะตาชาวราศีมีนที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วในเรื่องของครอบครัวจะมีข่าวดีหรือโชคใดๆเกิดขึ้นบ้างนะครับรวมถึงมีเรื่องไหนที่จะต้อง ระวังหรือต้องเตรียมตัวกันด้วยนะครับในเดือนธันวาคมนี้นะฮะซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของปี 2563 9 ดาบครับไพ่3ถ้วยนะฮะ Queen of Pentacles นะครับแล้วก็ ต่อไปนะเป็นไพ่8ถ้วยนะครับ ดูเหมือนว่าชีวิตในเรื่องของชีวิตคู่ ของคนมีคู่ในเรื่องของครอบครัวเนี่ย ตามไพ่นะจะพูดถึงถ้าไม่มีมือที่3นะก็มักจะเป็นญาติจะเป็นครอบครัวจะเป็นคนสนิทนะฮะไม่ว่าจะเป็นฝั่งของตัวของเจ้าชะตาเองชาวราศีมีนเองหรือทางฝั่งของเจ้าชะตา ของคู่ครองของคุณเองเนี่ยจะมีการเข้ามาวุ่นวายหรือเข้ามาทำกิจกรรมหรือเสนอเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณตก มีความอึดอัดและลำบากใจนะฮะคุณไม่ค่อยเต็มใจที่และไม่ค่อยจะคอยตามไปด้วยนะครับแต่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับตัวคนรักของคุณเองเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีและในเรื่องของการเงินเนี่ยนะฮะ ในครอบครัวเนี่ยก็ยังเป็นไปได้ด้วยดีและมั่นคงดีนะครับ ในเรื่องของบุตรบริวารไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าได้รับกระแสกดดันหรือว่ามีคนอื่นเข้ามาทำให้ คุณเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจหรืออึดอัดใจอยู่บ้างดังนั้นเนี่ยคุณควรจะต้องปล่อยวางนะมีไพ่8ถ้วยขึ้นมาตรงนี้คุณควรจะต้องปล่อยวางในบางปัญหาหรือว่าถ้าอันไหนที่ไม่สะดวกจริงๆช่วยไม่ได้จริงๆหรือว่ามันเป็นปัญหาที่มันเกินกว่าความสามารถหรือคุณคิดว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องช่วยเลยมันไม่ใช่เรื่องของ ครอบครัวของฉันที่ฉันจะต้องมารับภาระเหล่านี้ดังนั้นคุณก็สามารถปฏิเสธไปได้เลยนะไพ่8ถ้วยเนี่ยมันเป็นไพ่ที่คุณจะต้องยอมรับแล้วก็ ก้าวเดินต่อไป ดังนั้นเนี่ยบางเรื่องบางอย่างถ้าจัดการไม่ได้ก็ให้ตัดทิ้งและปล่อยวางนะครับ ในเรื่องครอบครัวไม่มีปัญหาอะไรรักกันดี แต่ว่าได้รับแรงกดดันจากคนภายนอก หรือบุคคลอื่นเท่านั้นเองที่เข้ามาทำให้ คุณดูไม่ค่อยจะมีความสุขและค่อนข้างจะอึดอัดหรือคิดมากนั่นเองนะฮะก็ขอจบคำทำนายสำหรับชาวราศีมีนในเดือนธันวาคม 2563 นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะ โดยรวมแล้วถือว่าค่อนข้างดีทั้งด้านการงานและการเงินเลยทีเดียวนะทางด้านความรักก็ คนโสดคนมีคู่ก็มี คนที่มีคู่แล้วเนี่ยมีการพัฒนาไปในทางที่ดี ส่วนคนโสดต้องระวังคนที่ฝั่งเข้ามาปอกลอกเนาะ ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องที่คุณจะต้องพิจารณาเองละกันว่าจะให้ความช่วยเหลือหรือให้คนอื่นเข้ามามีบทบาท ในครอบครัวของคุณมากน้อยแค่ไหน ถ้ามันไม่มีความสุขก็ตัดออกไปนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ